สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะ ไหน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  ไหนอยู่ไหน ไหน ไหน ไหน
ไหนไหน
ฮะ โอ้ โห
งูเหลือมไหมอ่ะ
นี่งูอะไรอ่ะ
เหลือมเหลือมค่ะลูก
เลืองูเหลือมมะเนี่ย
งูเหลือมหรืองูเห่า
งูเหลือมค่ะลูกงูเหลือม
งูเหลือมงูเหลือม
ดูลายเขานะคะ
ลูกงูเหลี่ยมเหรอ
เอ้ย
งูหลามนะแม่งูหลามนะ
หลามหรือ
ไอ้หลามไอ้หลาม
หลามหรือเห่า
หลามหลามหลาม
งูเหลือม
หลามหรือเห่า
ทำไมเจ้าเอาหัวมาทางข่อย
ไหนไหน
แล้วคอยก็อยู่ตรง
เอาไม้
ถ้าเกิด
นั้น
กวาดเคลียร์ดิเอา
มันพุ่ง
ฮะ
ไม้กวาดเคลียร์เลย
มัน
มัน
มันจะ
โอ้
เอาหัวมาทางข่อย
เห็นเลยเนี่ยนะ
มีโชคมีลาภเด้อ
นะนี่
ถ้าเกิดมันพุ่งตัวใครตัวมัน
เอาเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ
เอาบ้านเลขที่แมงทับพลูจัดเลย
คนกลัวงูหรืองูกลัวคนนะคะตอนนี้
เออ โอ้โห
บ้านเลขที่อะไรแม่
นะคะ FC นะตกใจ
นี่งูนะ เฮ้ย เฮ้ย ตกกระจายหมดเลย
กระจายนะคะ
อะไรนะ
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันอย่าหยอกกันนะมัน
งูนะคะ กลัวคนหรือคนจะกลัวงูมันพุ่งมาแล้ว
เฮ้ ย เฮ้ย
งูอะไรอ่ะ
พี่ต่อยา
ลูกงูเหลี่ยมไหม
ไหนไหนไหนดูหัวกัน
งูอะไรอ่ะงูอะไร
โอ้ไม่ใช่เอ้ย
โอ้ย
งูอะไร
เอ้ย
เข้าบ้านเข้า
FC จ๋า
เอ้ย
ห้องเข้าห้อง
งูอะไรเนี่ย
งูอะไรวะ
นี่
มันอยากจะเข้าบ้านนั่นน่ะแต่มัน
อุ้ย
ลูกงูเหลี่ยมจริงๆอะใช่ไหม
เข้าไม่ได้รูมันเล็กไป
จริง
ลูกงูเหลือมเหรอ
เนี่ยคุณพอเรียกว่าลูกงูเหลี่ยม
ใช่เหรอ
ครับผมทีซีชแนลครับวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ดูงูว่านแมง
งู
อุ้ยมันกระโดดใส่คอ
ตะปูนะครับ
ค่ะงูอะไร
เด้อ
อุ้ยรองเท้า
คะ FC จ๋า
มันกระโดดพัน
แมงทับพลู
จริงนะ
คอ
มันสิมาทางข่อย
จริงนะลูกงูเหลี่ยมจริงๆนะมันตัวจะใหญ่
เอารองเท้า
มันเลื้อย
นะ
ออกเอารองเท้าออก
ช้าๆนี่อันตรายนะ
มันสิมาทาง
เออ
ฮะ
อ้าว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 งูอะไรอะคะคุณน้อง
ควรเป็นงูพิษนะถ้าเลื้อยช้าๆ
มันสิมา
อ๋องูนี่งูดังแห
เงี้ย
เฮ้
ฮะ
นะ
งูดังแห
งูอะไรนะ
เขาเรียกว่างูดังแห
งูนางแหนี่มันเป็นยังไง
งูดังแห
พี่เฟื่องมันมาหาพี่เฟื่องแล้ว
อ๋อเป็นงูไม่ค่อยมีพิษครับลองให้มันกัดดู
โอ้ให้มา
พี่มานาลองก่อนพี่มานาลองก่อน
พี่
แมง
มานาผู้รู้นะคะลองก่อนเลยนะคะ
ลองก่อนเลยค่ะลองให้มันกัดดูสิคะ
แมงทับพลูรองเท้าอ่ะหา
ลองดูครับกัดไม่เจ็บครับ
เอา
พี่
แมงตะพูเอาขวดเปล่ามาแมงตะพู
มานาพี่มานาเป็นกล้าหน่อยนะคะ
ขวดเปล่ามา
โอ้
พี่มานากล้าหน่อย
ให้ มันมุดเข้าขวดเลย
ฮะ
จริงเป็นเหมือนลูกงูเหลี่ยม
เอาเจ้าก็ไปจิ้มกล้องไว้
ขวด
จริงๆ
นั่น
พลาสติกอะขวดพลาสติกอะ
นะเอาคุณพอรี่
เอากล้องเจ้ามันไปไกลแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยงูอะไรคะงูอะไร
เอาถามดูดิเฮ้ยเป็นงูอะไร
เจ้าซื้อวางไหน
บอกมาหน่อยสิจ้างูอะไร
โอ้โหเป็น
งูอะไร
เขาถาม
งูหยัง
ได้ยินไหมโอ้โหงูมีพิษนะถ้าเลื้อยแบบนี้เนาะ
งูอะไรเนี่ย
งูมีพิษหรือเปล่านะฮะ
เออเลยช้านะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อันนี้
พี่แดงอย่า
เอาพี่แดงพี่แดงอย่าทำแบบนี้
พี่แดงอย่าทำแบบนี้
ใบไม้มันยิ่งจับเนี่ยมันยิ่ง
เออพี่แดงอย่าให้มันไปโดนเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเอ้ยพี่แดง
พี่แดงยุ่งเนาะ
โอ้ย อ้าวพี่แดงไหนว่าจะไม่มา
โอ้กล้าอยู่ข้างบนนะคะ FC จ๋า
มานากลัวสุดชีวิต
ครับ อ้าวผมอยู่ที่นี่ไง
พี่แดง
มานากลัวสุด
ขวดมา
พี่แดงมาก
ไม่พูดกับขวดเปล่ามา
เดี๋ยวอย่ามาทางนี้นะดูพี่แดง
ที่เอามาเก็บใบไม้นะเดี๋ยวมันหาย
พี่แดงพี่แดงอย่าทำอย่างนี้นะ
เออ เฮ้ยพี่แดง
เอาอย่า
ไว้ตรงหลังเอากวดอ่ะ
นะคะ ก็พี่มนาพี่มนาทำไมถึง
เอาเขาไปปล่อยป่าพี่
พี่มนาทำไมเป็นขนาดนั้นไหนพี่มนาบอกว่าลองให้มันกัด
พี่ คุณมานาไหนบอกว่างูไม่มีพิษทำไมคุณกระโดดอยู่โน่นน่ะ
อ้าว แล้วทำไมคุณวิ่งแบบนั้นคะคุณนะคะ
เออ พี่แดงอย่านะอย่านะพี่แดง
ขอหวยเจ้าอีวันนั้นนะคะ
มันจะกระโดดใส่พี่แดง
แม่จันหอมมันเลยเข้าบ้านมันมีพิษนะคะหันกอมันมีพิษ
เออ
พี่แดงมันจะกระโดดใส่พี่แดง
ว่ะ FC บอกนะคะ น้องอ่ะ นะเห็นไหมดูหัวมันสิไม่มีพิษได้ไงดูดิลิ้นของ
ข
เอาเตี้ยเตี้ย
เขาสิ
อย่านเด้อขอย่านเด้อ
โอ้
เอาไปไว้เอาไปปล่อยที่คลอง
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
พี่แดงเอาไปปล่อย
พี่แดง
หัวระวังข้างหลังไอ้หนู
ที่คลอง
พากันเอาไปปล่อยปลาใส่ถุงนู่นไปปล่อยนู่นเลย
เอา
โอ้ดูหางมันสิ
หากระสอบมาใส่
ไป
หางมันเป็นอย่างนั้น
มีพิษนะดูหางงอหางให้หนูเธอน่ะหางอยู่
นะเฮ้ยงูหางกระดิ่ง
โอ้ยพี่แดง
ตีเลยตีเลย
พี่แดงน่ะ
อย่าตีเขาเขามา
อย่ามีพิษ
อย่า
ดี
จริงๆอ่ะ
ตีไม่เอา
เขามาดี
ดูหางของท่านเขาคอหาง
ไม่เอาไม่ตีเฮ้ย
เขาไม่ได้มา
อ้าว
พี่แดง
ทำร้าย
เอา
พี่แดง
พี่แดงเขาเกี่ยวออกมา
พี่แดงน่ะ
ว้าว
โอ้ย
เอาแล้วคือต้นไม้นะ
โอ้ย
มีงอหางจ้า
พี่แดงชอบแกล้ง
พี่แดงไม่ต้องไปทำเขาพี่แดง
พี่แดงอย่าทำเขาปล่อย
พอปล่อยให้เขาไปปล่อยให้เขาไปไป
ดูหางงอที่มีพิษกับพ่อเปิ่นเดิน
เฮ้ย
เอาละครับ
พอหางเปิ่นท่าน
มันงูหางกระดิ่งหรือเปล่า
หางกระดิ่งที่ไหนมีอยู่ที่นี่
โอ้หูหางกระดิ่ง
นะไม่
ไม่แต่งูหางกระดิ่ง
โอ้ยมันลงรู
เผื่อพี่
มันจะไม่แบบ
ไปแล้ว
แดง
นี้นะ
ไม่เผื่อ
มันจะมีสั่งสั่น
อ๋อ
ใช่ใช่เขาจะ
หายไปแล้วเห็นไหม
เอากล้องเจ้าเอากล้องเจ้าเอากล้องเจ้าจกเอาเดี๋ยวนี้จก
นี่อยู่ตรงนี้แหละนี่
เอามันเป็นงู
กล้องออกมาเดี๋ยวนี้
พี่แดง
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขารู้เลยนะเนาะ
เอาไปปล่อยที่คลองน้ำเลย
ไม่นะถ้าไม่ไปทำอะไรมันอ่ะมันจะอยู่นิ่งๆแล้วเราเอา
จับไปเลย
อันนี้ทำเขาอ่ะเนาะ
อุ้ยแต่ก็น่ากลัวนะคุณพอลลี่เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆแล้วเราเดินไปเหยียบทำ
นี่แหละคนนี้แหละทำเขา
งูสามตัวขึ้น
ไง
พี่แดงนี่แหละทำเขา
เสียง
พี่แดง
อ้าวมาทางนี้
เกิดอะไรขึ้นฮะ
นั่นน่ะหัวมันอยู่นี่
เออ
หัวมันอยู่นี่
นะ
พี่แดงอย่าทำอย่างนั้นไปเอาขวดน้ำมาเอาถุงปุ๋ยมา
โอ้นะคะ
เนี่ย
เอาเข้าไปสู่ที่ชอบที่ชอบของเขาเถอะนะคะเนาะ
นู่นเอาไปปล่อยปลาเลย
ดูเวลานี่มันขอด
อ่ะ ไม่เขามาให้โชคให้ลาบเรา
เนี่ยเนาะ นั่นนะพี่แดง
เออซื้อบ้านเลขที่เลย
มาที่คุณพอรี่อะไรบอกมา
พี่แดงนะโว้ย
อ้ายมา
ลบ
เนาะนะคะ FC จ๋า
พี่แดง อย่าทำแบบนั้นมันจะโดนคนจริงๆนะ
น้องสามณีแล้วเขาขอดหางนี่นะเขาขอดหางเลยนะ
อ๋อเขาบอกเลขศูนย์เลขศูนย์
อ๋อเลขศูนย์นะคะ 70
เจ็ดงวดนี้
8008
ถ้าภูเจอเนื้อคู่อีวาสั้นถ้าภูจะเจอเนื้อคู่
ฮะ ไม่ใช่ก็มีแล้วบอก
พี่
พี่แดงมันมีพิษอย่าเอามาใกล้คนดิ
พี่ แดงทำไมทำแบบนี้
เอาไปให้มันที่สว่างเลยไฟหน่อยรู้เปล่า
พอแล้วพี่แดงมันเจ็บมันเจ็บพอแล้ว
เดี๋ยว
ให้มันเป็น
หางมันน่ะ
นะ
ไฟหน่อย
ดูเข้าค่ะเนี่ยคอถางกระดิ่งกระดิ่งนะคะกระดิ่งกระดิ่ง
ใช่
เดี๋ยวมันจะกระเลื้อยเข้าไปในห้องน้ำนะ
นะคะ
เออใช่พี่แดง
พี่แดงอย่าทำอย่างนี้นะห้องน้ำเข้ากลางคืนนะ
เอาไปบ้านพี่แดงเลยเอาไปไว้ห้องพี่แดง
พี่แดง
เอา
โอ้นี่
เลยบ้าน
ไปปล่อยลงห้วยเลยไป
ไวนะพอเจอไปแล้วแหกแรงเลยนะเดี๋ยว
หาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงแล้วไปปล่อยเลยไหนถุง
แบบนี้งูมีพิษนะงูสั้นแบบนี้นะงูมีพิษงูเห่าก่อมใจมันปื้อเนาะ
โอ้ยเนาะ
ถุงเพราะว่าไม่กล้าดอกต้องเอาขวดน้ำ
โอ้โห YouTube เราใจกล้าทั้งนั้นเลยครับดูดิครับ
ฮะขวดน้ำมันจะเข้าได้ยังไงอ่ะ
ดูหาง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 
ไม่น่าเชื่อนะครับ
พี่คะอย่าเป็นผู้กล้านะคะเนาะ
พี่แดงอย่าไปกดมันนะมันเจ็บ เฮ้ย
ไม่กล้าแล้วค่ะไม่กล้าแล้วค่ะ FC จ๋าเนาะค่ะ
นั่นไปแล้วทีนี้มันไปอยู่ในที่มืด
เออมันคือไปไวใช่ป่ะบาทนี่
พี่ระวังนะอยู่ที่มืดมัน
นะทีนี้
นั่นงูออกตรงนั้นก็หายอีกอ่ะ
มาเห็นนะ เออเดี๋ยวหายนะวันนั้นหายของน้องสาวมันนี้มันจะตัวอย่างอี้นะคนละอย่างเลยนะอันนั้นเปิ่นเจสวกอย่างอี้อันนี้สวกขนาดละ
บ้านลอยนี่
ค่ะ
บ้านลอย
วันนั้นเปิ่นจะสวกที่อี้อันนี้สวกขนาดละ
เข้าไม่ได้มันประตูมันไม่มี
เออถ้าภูเปิด
เปิดไว้ล่ะถ้าเกิดเปิดไว้ล่ะ
ไปเลยทันทีอะหนู
เอาช้างเหยียบเลยเอาช้างเหยียบเลย
อันนี้เขาเรียกว่างูอะไรเนาะนี่น่ะ
ถ้าพี
เอ้ยระวังเธอนอนข้างล่างจะไปอยู่ใน
ถ้า ภูเปิดนะลูกเขาไปอยู่ในห้องตั๋วนั่น
อุ้ย
ห้องผมเธอนะ
แล้ว
เห็นไหมบอกว่าอย่ากวาดอย่ากวาดใบไม้เห็นไหมถ้ากวาดงูออกมา
เออเหรอ
ใครกวาดเหรอ
มันไม่ออกมาให้เห็นหรอก
อ้าว
เฮ้ยพี่แดงนะ
พี่แดงน่ะ
เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวโดนแน่นะคะนั่น
เดี๋ยวจะ
เอาใครจะโดน
อ้าวอันไหนอ่ะเขากระโดดแต่หนาสัวขนาดะตัวนี้สัวขนาดะ
เขาไปกวาดบ้านเลยครับทุกคน กวาดใบไม้ทำความสะอาดอะไรงูออกมาเลยครับเห็นงูเลยทีนี้
เนี่ยมีหางเนี่ยหางดู
อุ้ยอุ้ยปีนขึ้นแล้วนั่นเห็นไหม
นั่นนั่นนั่น
เห็นไหมเลื้อยขึ้นแล้วเห็นไหม
โอ้ขึ้นเก่งขนาดเลยนะทัพผูถ้ามันขึ้นที่นอนหูกันนั่นน่ะ
ขึ้นบนเก้าอี้ขึ้นบนเก้าอี้นั่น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  นั่นพี่แดง พี่
นะคะ
ไปทางไหนล่ะ
เออนะคะเนาะ
ดีเลยอย่าเกี่ยวตรงนี้
อ๋อ
เอาไว้ตรงนั้นดีแล้ว
<laughs>
มันมืดตรงนี้มันมืด ให้เขาอยู่สว่างสบายเลย
เขาเหนื่อยแล้ว
เออ โอเคชัดเจนเลย
นี่
เอาถังครอบไว้ผาชีครอบสิ
นิ่งไว้นานๆนิ่งไว้
ไม
ว่ะ
นานๆ
่
ฮะ
มันต้องหาถังอ่ะมีคุถังไหมอ่ะ
เหนื่อยแล้วพี่แดงอ่ะ
แล้วเขาสู้นะคะ FC จ๋าเขาสู้นะ
เอาไปปล่อยปลาแล้วหาถังมาใส่แล้ว
เหนื่อยแล้วมั้งอ่ะ
เนาะ
เหนื่อยแล้วนะ
มีถังสีไหม
เขาสู้
แต่ผมว่าพวกเราเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะดูแล้วเนี่ย
แมงทับพลู ไอ้ที่ตักขยะนะมีไหม
โอ้ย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 
เอาที่ตักขยะมาตักเร็ว
แมง
จะขยายไปไหนอ่ะ
แมงเข้าหลอดลมหนู
เออเอาไปทิ้งนู่นเลย
เดี๋ยวเอาหม้อมาหม้อมา
โกยขยะนะ
จับนะเอาไปปล่อยป่า
เอาที่ตักขยะน่ะไปนู่นเลยแมงทับพลู
ฮะ เอาหม้อมา เอาหม้อมาเอาหม้อมา เอาหม้อนี้มา
ใช่อุ้ยหม้อเราจะจับยังไงล่ะ
สมควรเอาถังครอบไว้ฝาชีฝาชีว่ะ
เอามือจับเลย
เอาหม้อมา
ฮะ หายจะใจเด้อค่ะ FC จ๋าเด้อค่ะให้ขอลงก่อนเด้อค่ะขอลงไลน์นี้ก่อนเด้อขึ้นใหม่เด้อ
มันกัดเบาๆเองไม่เจ็บหรอก
โอ้
ค่ะฟังอย่ารีบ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 พี่แดงไว้นั่นก่อนพี่แดงไว้นั่นก่อน
ยพี่แดงพี่แดงอย่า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 
เหรอ
ค่ะพี่แดงเอาไว้นั่นก่อนนะคะเนาะพี่แดง
เอาที่ตักขยะเอาที่ พี่แดง
นี้
ฮะ
โอ้
กวาดใบไม้เนี่ย
พี่แดง
พี่แดงนี่นะ
หนูย่างไม้ไม่สิมา
เอาโอ้โห
อ่ะเอาแย่งไม้เลยแย่ง
มันอาวุธนะ
อย่าพังแก่พังแก่ขอขึ้นไล่ก่อนนะคะ
ไม้เลย อ้าว
งูอะไรนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
งูอะไรเนาะ
งูอะไรนะคะ
ดูที่หาง
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าภู
เอาระวังระวังนะ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังรอถึง8 นาที
นี่นี่นี่เออนั่นแหละเอาไปทิ้งเลย
ดูคู่หาถึงประตูเลยนะภู
นู่นนี่นี่ได้แล้วนี่น่ะ เออเฮ้ยพี่แดงอย่านะ
อยู่ใส่ล่ะ
อ่ะไปไปไป
โอ้นะคะพี่ซีอย่าเพิ่งเอาไป
ไปไปไป
เอาลูกก่อน
เอาก่อนนะ
ค่ะพี่เอาลูกก่อน
เอาสักชั่วโมงก่อน
ค่ะนะคะพี่เอาชั่วโมงก่อนนะคะ
หางเขาเป็นเลขศูนย์ดีแท้
ค่ะ
ยังไง
เอาไว้
เฮ้ย
อุ้ยหางเป็นเลขศูนย์ดี
นะคะ
เออหางเป็นละศูนย์เลย
แท้
ดูดีๆนะคะ FC จ๋านะคะ
เออศูนย์อุ้ย 08
อะไรดูนะคะเลขอะไรนะคะ
ไอ้พี่แดงนี่ก็ จัดการพี่แดงดีไหมเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่แดงปลอดภัย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ ค่ะเมื่อกี้รอถึง8 นาที
อ่ะไปปล่อยเขาป้า
โอเค
ไปปล่อย
อย่าไปอย่าไปอย่าเพิ่งไป
เอา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอาก่อนเอาก่อน
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเอาไลฟ์สัก
นะ
อุ้ยพอแล้วเขาเจ็บแล้ว
ชั่วโมงก่อน
เอา
เพิ่งขึ้นไลฟ์
เอา
ไปปล่อย
เฮ้ย
ไปปล่อยในบ้านเลยมานาเลยดีกว่า
นู่นนะ
ใช่ให้มันถึงชั่วโมง
ไหม
อย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไปเอาไว้นี่
เลย
เอาไปปล่อยในห้องมานา
ก่อน
ไปพอแล้วพอแล้วพี่มันนานแล้วเดี๋ยวเขาเจ็บปะ
ไป เอาไปปล่อยบ้านมานะ
ไป
เอานั่นแล้ว
เอาแล้วค่ะ
เออไปพี่ต่อไป
ไปปล่อยเนาะ
นู่น
อย่าบอกนะรังงูอยู่ตรง
ไป
เดี๋ยว
นั้นน่ะ
ไหน
มานี่
ใช่มันเยอะนี่นี่นี่
รังงูอยู่บ้านลุงพันธุ์
เนี่ยตรงเนี้ยน่ากลัว
อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนมานี่ก่อน
รังงูอยู่บ้านลุงพันธุ์น้องสาววันนี้ว่ารังงู
ไปมา
มาส่งหน่อยมาส่งหน่อย
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ส่งหน่อยแล้วมา
มาส่งหน่อยนะ มันอาจจะมีอีกตัวก็ได้นะพี่เฟื่อง
ส่งงูก่อน ส่งน้อง
ไม่เอาแล้ว
อันนี้จะคั่วพริกนะนี่
เจ้าที่เจ้าทางเขาอยากมาเล่นกับพวกเรา
โอ้น่าไม่กล้าเลยไอ้หอมเข้าห้องน้ำไอ้หอมก็กลัวแบบนี้อะค่ะ
โยนไปตรงคลองอ่ะพี่ต่อเอาขอให้เข้าไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะ
จำคำคุณลุงบอกวันนั้นว่างูเยอะนะคะเนาะ คุณลุงว่างูเยอะวันนั้นจะหอมเจอตั้ง 2 วานู่น
อ่ะ ขอให้ไปดีนะอ่ะเจ้าที่เจ้าทางตายายอ่ะ
ใกล้ไปหรือเปล่า
ปล่อยไป
เจ้าเด้ออย่ามารบกวน
ไปนู่นเลยพี่ต่อโยนไปในนู่นเลย
ไว้ทางนั้นแหละเดี๋ยวเขามาใหม่ เอาเข้าป่าไปแล้วนะครับทุกคน
ใกล้ไปหรือเปล่าตรงนั้น
ปล่อยเข้าป่าแล้วนะคะเนาะเราก็ปล่อยให้ชีวิตสัตว์เป็น
ไปแล้วละ
คลิปนี้ก็ขอบคุณกด
ทานเนาะ เราก็
ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม
เอาใครซักผ้าน่ะ
channel ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็ไปปล่อยแล้วนะครับ
มืดๆนี่เพราะฉะนั้นนี่เราก็ได้เอางูไปปล่อยแล้วนะคะ
หนูว่าแสงสีฟ้าวิ่งมาหาพี่อีกแล้ว
แมงกะพรุนวิ่งมา
โอ้นะฮะ
โตมาจับงูหน่อย
นี่นะคะก็
เอา สรุปเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเรื่องของเรื่องมาเจองูยังไง
เหนื่อยมากเลยแล้วค่ะ
เอาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับครู มาเจองูยังไง
พอบ้านพอดีผมก็เข้าไปในรอบหนึ่งแล้วในห้องน่ะ
อือฮึ
เข้าไปในห้อง
แล้วผมก็ออกมาผมเปิดประตูไว้
ฟังไว้นะคะฟังพระ
อือฮึ
อ๋อ
ครูเล่าถึงเหตุการณ์ที่
จะ
แล้ว
ผ่านมา
ออกมาผมกะว่าจะไปเอาหูฟังที่นี่นะ
อืม
โอ้
แต่พอหันหลังกลับ มันก็นอนอยู่อันนั้นแหละ
เหรอ
หน้าประตูเนาะ
ใต้ ไอ้
ถึงเวลาที่เซ็ง
แต่
บง
เสียว
มันยังเข้าไม่
เก้าอี้น่ะ
มาก
ได้เนาะ
อ๋อนอนใต้เก้าอี้
ใช่ไหมมันยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม
น่ะ ใช่
โอ้นี่มันยังเข้าไม่ได้โอ้ถ้ามัน
อืม
ฮะ
เข้าไปได้แล้วเพลินละงานเนี้ย
โอ้ก็คงมีเพื่อนนะ
เอาจริงๆ เพราะมันอุ่นไงข้างใน
ใช่
เขาต้องการความอบอุ่นนะ
อืม
ขึ้นไปนอนอยู่บนที่นอนมันจะเพลินมากเลยนะมันจะอุ่น
ใช่เพราะฉะนั้นประตูอย่าเปิด
โอ้โหนะ
ที่นั่นน่ะ
ไว้เวลาอยู่ในสวน
เพราะข้างนอกมัน
ฉะนั้นเนี่ย
ยางอย่าเปิดประตูไว้
เย็นไง
เนาะ
ที่นอกมันเย็น
เราก็พยายามรักษาดีๆโดยเฉพาะสาวโสดนะฮะที่นอนอยู่
เพราะ
ชาวโฉดโอ้โหเราโอ้โห
คนเดียวเนาะก็ปกป้องตัวเองให้ดีนะฮะจากงู
จากงูนะกลัวนะเนี่ยนะกลัวนะ
โช
รู้อาจจะกัดไม่เป็นไรเนาะแต่กลัวธรรมชาติเนาะ
พี่
ถ้าเข้าห้องพี่พี่รู้สึกยังไงครับ
คุณมานาดูอายุก่อนเนาะเช้าโชนเนี่ย
ดูอายุ ชาวโฉด
กลัวนะงูอ่ะมันกลัวเช้าโชน
ไม่รู้ ไม่รู้คู่บนอารมณ์กินเบียร์เลยไอ้
เฮ้ยพี่ต่อพูดชัดเจนเลยเว้ย
ดีที่เข้าห้องหนุ่มโสดนะ
<laughs> พูดยังผิดเลยเมื่อกี้ไปอยู่บนขื่อกำแพง <laughs>
ไม่เป็นไร เข้าห้องหนุ่มโสดมาตอนหัวค่ำนะครับ
เมื่อกี้ไปอยู่บนขื่อเลยนะคะ
ทำให้หนุ่มโสดเราก็
โอ้กระโดด
เมื่อกี้
ต้องเอะอะโวยวายกันทีเดียวนะแล้วกรี๊ดลั่น
มีความรู้
แหม
สวนยางเลยเมื่อกี้ฮะ
คุณมนา
วิ่งอย่างก็หนีตำรวจเลย
คุณ ใช่คุณมนามีความรู้สึกยังไงที่กระโดดไปอยู่บนขื่อขนาดนั้น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับงูมาให้โชค
โอ้ผม
กระโดดขึ้นไปได้ยังไงข้างบน
สังเกตการ
อ๋อเหรอสังเกตการโอ้ ดีนะฉี่ไม่ราดเนี่ยนะสังเกตการเนี่ย
นะฮะสังเกตการดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้ใครกินยำหอยมั่ง
กินแล้วอร่อย
หม้อล้างหน่อย
เดี๋ยวผมล้างเอง
เดี๋ยวแม่ล้างไม่พูดเล่นเดี๋ยวแม่ล้างให้
อ่ะ แมงทับพลูอะรองเท้าต้องไว้ข้างบนนะ
กั้นประตูไว้
แล้วเวลาจะใส่รองเท้าก็
อ๋อ
ให้เคาะนะ
ประตูใช่ไหม
กลัวใช่ค่ะ
ห้องเขามิดชิดอยู่ครับนอกจากเขาจะเปิดไว้ครับ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่งูแมวเซาเนาะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นงูอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ตัวเล็กอ่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ทางนั้นมันขู่มันไอ้ขู่ตายแล้วมันขู่แล้วแบบ
นี่นะคะ
นี่ไม่ใช่
ฮะ
ผ่านไปแล้วผ่านไปด้วยดี
อ่ะนี่ก็
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีโชคมีลาภเขาเอาโชคมาให้เรา เวลาเราเจองูเราก็อย่าไปทำร้ายเขาเราก็เอาไปปล่อย
รอให้ ไม่ได้นะไปเหยียบเหยื่อมันเข้านะ
เอ้า
โอ้แต่
พี่ยุกิบอกว่าพี่ยังไม่มาพี่เอาเหรอ
ว่ามันต่ำเนาะ
ไปหาเขาหน่อย
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
ด่วนด่วนด่วน
ขากล้องเข้ามาเฉยยืมขากล้องมาก่อนนะครับ
ะ
ซื้อมาเป็นกระสอบ ซื้อมาเป็นกระสอบใช่ไหม แม่โอแบ่งซื้อเป็น
อะไรพี่
เพราะว่าเข้ามา